สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Terraria นั่นเองก็ห่างหายกันไม่นานเลยสำหรับช่องช่องนี้นะ โอเค เอ่อ จะว่าไงดีที่จริงผมอัดคลิปเล่นก่อนหน้านี้มาด้วยนะ แต่ไฟล์เสียงมันพังไม่รู้ว่าไฟล์เสียงรอบนี้จะพังอีกไหมนะครับ แล้วก็ผมอัปเดตของนิดหน่อยนะครับ อ่ะ มีประมาณนี้เลย ซึ่ง Ruby ผมได้เกือบครบแล้วนะ แล้วก็ผมเล่นเป็นโหมด Journey ด้วยนะครับ ซึ่งจะได้ประหยัดเวลามากขึ้น แต่ว่าความยากอยู่ที่ hard เลยนั่นเอง นี่เห็นไหม เอ่อสิ่งแรกที่เราเจอก็คือต้นไม้ยักษ์นะครับ ก็ไม่เจอถ้ำไม่เจอโพรงหรอวะ มันควรจะเจอปะไม่เป็นไรแล้วกัน มา เป็น smart cursor หรืออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่ออะไรนะ โอเคไหมก็ในความยากระดับ expert นี้เรียกได้ว่ายากสุดตีนกันเลยทีเดียวเชียวนะ ก็เสียงเสียงก็ยังดังต่อเนื่องฮะแล้วก็เจอกับโพรงแล้ว อู้โนม มา สวย เอ่อ ความสำคัญของไอโนมนี้ก็คือเพิ่มดวงให้เรานะครับ แบบนั่นแหละ แบบเพิ่มดวงให้เราได้ ซึ่งดวงในเกมนี้มันไม่มีค่าแบบให้เราเห็นได้แบบ เออจงจงขึ้นมาไหมอะไรประมาณนี้ แต่เราก็ยังสามารถเห็นได้กับ เอ่อ เรียกว่าไง เป็น <laughs> มันมีอยู่ในเกมแต่เราไม่เห็นอะประมาณนั้นอะคล้ายๆกับ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคแล้วก็ research ไปนะ ใช้แค่หนึ่งอัน หวังว่า part นี้มันจะไม่มีอะไรพังๆ อย่างเช่น คลิปเสียงเสียงพังอะไรเงี้ยนะ ภาวนา เพราะฉะนั้นผมจะเล่นแค่ไม่นานนะครับ แบบเล่นแค่คืนเดียวแล้วก็ save ไฟล์เสียงเลยอะไรอย่างงี้ คือแบบรอบที่แล้วมันอัดได้แค่นาทีกว่าๆเองอะแล้วแบบไฟล์เสียพังอะเป็นนาทีกว่าๆที่ไม่มีเสียงด้วยอะเศร้าเรียกได้ว่าผมเล่นไปค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวผมก็น่าจะใส่เป็นภาพไปแล้วนะตอนตัดต่อแล้วก็น่าจะมีการพากลงไปนิดๆหน่อยๆถ้าว่างนะ จุดประสงค์ในการ part นี้นั่นก็คือการสำรวจโลกนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรายังทำอะไรได้ไม่มากเนาะ แล้วก็จะเป็นการสำรวจแล้วก็หาของซะส่วนใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ footage จะยาวกี่นาทีนะครับ แล้วก็แต่ผมจะพยายาม เอ่อ เรียกว่าไง save ใหม่ทุกๆ เรียกว่าไงนะ วันนะครับ เพราะว่ากลัวเสียงหายเหลือเกิน อุ้ย เอ่อ ไบโอมป่าม่วงมันน่าจะอันตรายเกินไปสำหรับผมนะ โอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เรา เอ่อ ได้เดินทางมาถึงถ้ำน้ำแข็งแล้ว ซึ่งมันก็แค่นี้เอง มันก็ไม่ได้ไกลนะครับ แต่ว่าตอนแรกผมไม่ได้ลงมาไง โอเค ซึ่ง ผมคิดว่า น่าจะได้เจอของดีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีการตัดให้ดูว่าเจออะไรบ้าง นอกจากเพนกวินกับสลามหน้าโง่พวกนี้ ซึ่งมันไม่ได้หน้าโง่เลย โอเค เอ่อ เรามาใช้อาวุธใหม่ที่เป็นอาวุธสายเวทกันดีกว่านะครับ อย่างเช่น เอ่อ ชื่อว่าอะไรนะ Wand of Sparking นะครับ ซึ่งมีการ เอ่อ ปรับใหม่ให้มันใช้ง่ายขึ้น แต่ก็ ก็ยังโง่เหมือนเดิม แต่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ สำหรับจากใจคนที่เล่นสายเวท เราเจอเป็น เอ่อ เขาเรียกไง lantern เหรอ chandelier ใช่ ด้วยนะครับ ซึ่งน่าจะขายได้ในราคาที่พอสมควร แล้วก็เจอหีบน้ำแข็ง ว้าว ว้าว snow cannon เป็นอะไรที่ดี ก็เช่นเคยนะครับ รูทกล่อง สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ รถไฟมันทำ damage ด้วยนะ นั่นเอง เวลากระแทกหน้า อุ้ย หมดแล้วเหรอ ค่อนข้างสั้น ผมเคยเจอแบบรถไฟแบบข้าม biome หนึ่งแบบอีกหลาย biome เลยอะ ซึ่งมันดีมาก เอาละครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้มาถึงถ้ำน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากไบโอมน้ำแข็งเนี่ยเวลาเราโดนน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนาวเย็นมากหนาวเหน็บมาก นั่นเองเพราะฉะนั้นผมก็จะอยู่ห่างๆอย่างห่วงที่สุดแล้วกัน อ๋อแล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมจะเล่นสายอะไรสำหรับซีรีส์นี้ผมขอตอบว่าเออจะพยายามเล่นให้มากที่สุดนะครับคือให้เล่นให้หลายสายที่สุดเท่าที่จะหลายได้คือผมจะแบบฟาร์มเยอะมาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมเลือก Journey นะครับซึ่งเป็นโหมดที่ประหยัดเวลาในการฟาร์มนิดนึง ซีรีส์เกี่ยวกับเกมมือถือนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้เล่นเนาะจนอาจจะจนกว่าผมจะได้มือถือใหม่อะไรนี้ก็ รอมีตังค์นั่นเอง ก็เอ่ออุปกรณ์ในตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะย่ำแย่มากๆนะครับพวกมือพวกไม้อะไรอย่างนี้ผมอยากจะได้ใหม่มากซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บตังค์อยู่ ถ้าใครใจดีมีตังค์เหลือใช้จำนวนมากก็อาจจะโดเนทได้แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังนะเพราะว่า เรียกว่าไงดี เศรษฐกิจแบบนี้ผมก็ไม่ได้อยากได้เงินจากคนอื่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมรู้ว่าทุกคนก็ค่อนข้างจะ เอ่อหลายๆคนดีกว่า อาจจะมีปัญหากับการเงินได้ โอเคอย่างน้อยก็เช้าสักที เอ่อสิ่งที่ผมจะทำ ตอนนี้ก็คือ สร้างบ้านเพิ่มไม่สิ ผมจะทำการ เอ่อเสก copper จำนวนเยอะมากๆมา ซึ่งมันก็ ผมต้องเอามา research แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ วนไปอะ เอ่อที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมต้องการให้ ได้หนึ่งโกนะครับซึ่งก็คือต้อง research silver นั่นแหละง่ายๆ เพราะว่าผมต้องการเอ่อ เอ็น พี ซี ที่สามารถขายของได้นะครับแบบ ที่ขายของได้อย่าง merchant นั่นเองแต่ว่าตอนนี้คือยังทำไม่ได้ไงเราเลยต้องใช้วิธีเสกเงินมาเรื่อยๆก่อน ถ้าถามว่าถ้าทำได้เมื่อไหร่ผมจะทำยังไงผมก็จะขายของแทนนะแบบเสกของมาขายอะไรอย่างนี้ ก็นี่แหละครับชีวิตเรามันจะ easy ขึ้นหรือเปล่ายังไม่รู้แล้วเนี่ยดูจากความยากเย็นแสนเข็ญ ตอนนี้ research silver ได้ยังขายเท่าไหร่ อ๋อกำลังจะกด research ใช่ปะ โอเค ตอนนี้ผมก็จะสามารถเสกหนึ่งโกได้นะฮะ จากนั้นผมก็จะทำการสร้างบ้านขึ้นมาแต่ว่าผมจะไม่สร้างต่ำแบบนี้ละอันนี้คือสร้างไว้ให้ไกด์เฉยๆนะ เอ่อผมจะทำการสร้างบันไดหมายถึง slab มันคืออะไรวะแพลตฟอร์มใช่ ผมจะทำการปูข้างบนแบบนี้นะ นี่ข้อดีของการเอ่อ เรียกว่าไงนะ การกดแบบ Smart Cursor มันก็จะสามารถเปลี่ยนแพลตฟอร์มให้เราโดยเราไม่ต้องใช้ค้อนทุบนั่นเองอะไรของผมวะเนี่ยเออ เจ็บตอนอธิบายก็ไม่เว้นเลยเหรอ
ไม่เว้นกันเลย
เอ่อสิ่งที่ผมจะทำก็คือบ้าน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างบ้านจนเสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อย เอ่อ ตอนนี้ก็น่าจะเย็นแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า เอ็น พี ซี จะเกิดทันไหม เอาเป็นว่าผมจะทำการ เอ่อ รอเสียงรอบข้างเงียบสักนิดนึงนะ ที่เราภาวนาว่า เอ็น พี ซี จะเกิด ด้วยการที่ออกไปนั่นไงมาแล้ว แล้วก็รอ Nurse เกิดด้วยนะ ที่ Nurse มันจะเกิดตอนเลือดมากกว่าเดิม แต่ผมก็ลืมไปว่าถ้าเลือดมากขึ้น เอ่อ มันจะส่งผลให้มีโอกาสเกิดได้ไงนะ blood moon ได้นะครับ เป็นอะไรที่ย่ำแย่ ทานตะวันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับบ้านเรามากตอนนี้ มันจะเป็นการลดอัตราการเกิด monster นะครับ เดี๋ยวรอให้ใกล้มืดก่อนแล้วเราจะ warp กลับบ้าน โอ้ ทะเลทรายล่ะ กระบองเพชรนี่น่าจะใช้ขวานละมั้ง ผมจะทำการ research กระบองเพชรให้ได้นะ เราจะได้มีอะไรที่ดีกว่าไม้นิดนึง แบบนิดเดียว ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็น เอ่อ ชุดเกราะโลหะอยู่ดีนะ แต่ว่า อืม สักหน่อยแล้วกัน อาจจะดี โอ้ น่าเสียดายจริงๆนะฮะ ต้นกระบองเพชรหมด หมดแล้ว มันมีแค่นี้เหรอวะ เจ้า เอ้ย ทำไมมันกับ เอ่อ กระบองเพชรมันน้อยอย่างงี้วะ ไม่เป็นไร เอ่อ ผมทำการ research ไปก่อนนะครับ แล้วถ้าอนาคต เราจะได้เจอมันก็คงได้ ได้ใช้แบบ ได้ปลดล็อกนะ แต่ตอนนี้ไม่ ไม่ได้เจอ เจ้านะฮะ ไม่เป็นไร เอ่อ อ๋อ แล้วก็ Terraria มี เอ่อ ระ อะไรวะ มีระบบใหม่นะครับ ซึ่งว่าชื่อว่า Basically อยู่ไหนวะ เอ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะ หาแป๊บ นี่ไง เจอละ Basically อยู่ตรงนี้ สามารถเปิดได้ ถ้าเป็นในมือถือมันจะหาไม่ยากนั่นเอง มันก็เปิด Inventory แล้วก็อะไรวะ เปิด Inventory แล้วก็หา ซึ่งยิ่งเปิด อ่า ผมต้องใช้จำนวนสัตว์พอสมควรนะครับ รวมถึง monster ด้วย และ เอ็น พี ซี เพื่อจะปลดล็อก เอ็น พี ซี ตัวชื่อว่า Zoologist นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเล่นสาย summon ได้นิดหน่อยนะฮะ แบบ <laughs> ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ละ แต่ว่าก็ยังดี แล้วก็จะทำให้เราปลดล็อก เอ็น พี ซี ใหม่อย่างพวกหมาแมวนะครับ ซึ่ง อ่า ไม่ต้องการห้องเพิ่ม แต่ว่าสามารถเพิ่ม เอ็น พี ซี ในโซนนั้นได้ ข้อดีก็คือสามารถ warp pylon ได้ทั้งๆที่ เอ็น พี ซี ไม่ถึงนั่นเองนะครับ มาที่ shop นะครับ แล้วก็ได้เวลาหาตังค์ แล้วผมจะทำการซื้อ bug net นะครับ แล้วก็ เอ่อ sickle ตามด้วย เอ่อ ทั่งตีเหล็กนะครับ ใช้เงินแก้ปัญหาแบบสุดๆ จริงๆผมควร research ตังค์ก่อนนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ อ่ะ research เข้าไป แล้วผมก็ loop วัฏจักรปั๊มเงิน วัฏจักรฟอกเงินเรื่อยๆนะครับ โอ้ เฮ้เฮ้
<laughs> Yeah, boy.
เอ่อคุณผู้ชมครับ ผมเจอของที่สามารถทำเงินได้ให้จำนวนมากได้แล้ว นั่นก็คือ Garden Gnome ดูนะครับว่ามันได้เงินเท่าไหร่ สิบเอ็ด แพลทินัม ได้เงินโอเวอร์มากโป๊ะ แล้วผมก็จะทำการ research ทองจำนวนมากนี้ ดูสิครับ แบบแป๊บเดียวได้เงินแบบจำนวนมาก โอ้โห จริงๆผมไม่ต้อง research เงินก็ได้นะเอาจริง แบบเอา gnome มาขาย แล้วถ้าเรามีเงินเยอะๆเอ่อมันจะมีสิ่งหนึ่งนะครับ คือโลงศพเราอ่ะจะเป็นโลงศพแบบสีทอง ซึ่งก็ไม่มีผลอะไรอ่ะ มันก็แค่เป็นสีทอง บอกว่าคุณรวย แค่นั้นแหละครับ หรืออาจจะมีผลแต่ผมไม่รู้นะฮะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ โอเค คุณผู้ชมหลังจากผมทำการฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ขอไม่พกเงินติดตัวมากแล้วกันนะ มันเป็นอะไรที่รกตัว โอเค เราจะทำการ shop นะครับ แล้วก็ ซื้อสิ่งสักอย่างหนึ่งแล้วกัน เออผมมองว่าเราควรจะมีธนูใช้ได้แล้วหรือเปล่า ยา mana เหรอ เออเดี๋ยวเราต้องซื้อก่อน hard mode นะครับ แล้วก็ทำเป็น mana flower นั่นเอง โอเค แล้วก็ ผมอยากจะได้หินจำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ทำเตาเผา เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการลงเหมืองใกล้ๆบ้าน อย่างเช่นเหมืองตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าคงไม่อันตรายเท่าเหมืองหิมะแบบเมื่อกี้หรอกมั้ง สวัสดีครับ Traveling Merchant คนที่เราต้องใช้ดวงจำนวนมากในการซื้อของ โฟอืม อืม มีของดีอยู่อันหนึ่ง โอเค ผมก็ ซื้ออะไรแล้วกัน เออ อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ก็ไม่รู้ว่ามันผ่านไปกี่นาทีแล้วนะ เพราะเพราะฉะนั้นผมก็จะ ซื้อของเสร็จผมก็จะไปเลย เอ่อ external gift material increase อืม คงจะดีละมั้ง ว่าจะ research ไว้นะ โฟใช้สิบอัน โอเค แล้วก็ผมจะทำการซื้อ เอ่อ Dynasty Wood ไปจำนวนหนึ่ง หนึ่งก็คือแบบ research ได้อะนะ เพราะผมอยากจะสร้างบ้านจาก Dynasty Wood ค่อนข้าง เอ่อ พอสมควร อ๋อ แล้วก็เจอรูปภาพด้วยเฉลี่ยก็ research แล้วกัน จริงๆถ้าผมสร้างบ้านตอนนี้น่าจะมี เอ็น พี ซี ระเบิดมาเกิดด้วยนะครับ แต่ว่าขอบายแล้วกันขี้เกียจ ไม่ใช่ตอนนี้ อาจจะเป็นหลังไมค์อะไรงี้ผมคงไปสร้างบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ยังมุมโอเคได้ละ เอ่อปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการ craft แร่แล้วกันนะครับ หลังจากตอนแรกคือซื้อของ เปลี่ยนไป craft แร่แล้วกัน ครับเตาเผาก่อนอย่างแรก เอ่อเตาเผาอยู่นี่ โอเคแล้วก็ทำการเผาแร่ ทั้งหมดที่มี กินได้แปดนะครับแล้วก็เหล็กหมายถึงเลยที่แปลว่าตะกั่ว อ่าเมล็ดนะครับ L E A D เมล็ดตะกั่ว ทองอีกนิดหน่อย ทำไมทองมันดูน้อยกว่าที่คิดเยอะเลย สุดท้ายเราก็เอ่อได้น้อยกว่าที่เราต้องการแบบมากๆนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างจะดำเนินอู้ ของดี วันดวงดีมันจะมีเอ่อ หิ่งห้อยเอ้ยไม่ใช่หิ่งห้อยเต่าทองเกิดนะครับซึ่งจับมาซะ ถ้าเราจับเอ่อถ้าเรามีหิ่งห้อยเนี่ยมันจะทำให้โชคดีขึ้นนั่นเอง ประเด็นคือมันต้องใช้ห้าตัวไงแล้วเราได้แค่สาม สำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อผ่านไปนานพอสมควรแล้วนะสำหรับ footage ไม่รู้ว่าตัดจริงเหลือเท่าไหร่ เอ่อถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมีอะไรสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้เลยที่คอมเมนต์ใต้คลิปนั่นเอง อ่าทั้งอาจจะมาชมเชยผมหรือจะมาติผมเรื่องอ่าคุณภาพเรื่องอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขแต่อะไรที่ด่ามั่วซั่วแบบไม่มีเหตุผลอะไรผมก็อาจจะส่งปิวอย่างเดียวนะครับโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเมื่อผมหายขี้เกียจนั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ